แบบเซนวันนี้คือวันที่ 17 ธันวาคม 2563 นะครับ วันนี้ก็ยังคงเป็น ปรัชญา ปริศนาธรรมกงอันหรือโกอานนะครับ ปริศนาธรรมกงอันหรือโกอาน โดยจะพูด ข้อที่ 379 นะครับ 379 ถึงข้อ 388 นะครับ โทษครับ พูดผิดไปครับ จะเริ่มต้นตั้งแต่ 389 ถึง 398 นะครับ ครั้งที่แล้วพูดถึงข้อ 379 ถึงข้อ 388 วันนี้ก็จะมาต่อข้อ 389 ถึง 398 นะครับ รายการพุทธแบบเซนวันนี้ ในข้อที่ 389 ชื่อว่า รูปและนามเป็นสิ่งสมมุติที่ไร้ความจริงแท้ รูปและนาม เป็นสิ่ง สมมุติที่ไร้ความจริงแท้นะครับ ผู้ใดเกิดความคิดปรุงแต่งเกี่ยวกับร่างกายและจิตใจ ว่ามีสภาวะและลักษณะ เป็นตัวเป็นตนของตนอย่างแท้จริง ซึ่งผู้ที่เห็นเช่นนี้ ก็จะเกิดปรุงแต่งต่อไปอีกว่า ตนต้องประพฤติหรือปฏิบัติธรรมตามหลักธรรมคำสอนที่ตนศรัทธา เพื่อตนจะได้พ้นจากความทุกข์ทั้งปวง อีกทั้งยังยึดมั่นต่อร่างกายและจิตใจว่าร่างกายและจิตใจเป็นของตน ความเห็นเช่นนี้เกิดจากการจดจำที่ผิดๆว่ากายและจิตหรือที่เรียกอีกชื่อว่าขันธ์ห้าเป็นตัวตนของเราอย่างแท้จริง แท้จริงแล้วรูปและนามกายและจิตเป็นสิ่งสมมุติและไร้ความจริงทั้งสิ้น นี่คือ ข้อที่ 389 นะครับ รูปและนามเป็นสิ่งสมมุติไร้ความจริง ต่อไป ข้อที่ 390 390 นะครับ ขันธ์ห้าปราศจากภาวะและลักษณะใดๆ จิตผู้ใดหลงผิดหรือคิดผิด ว่าร่างกายและจิตรูปและนามหรือขันธ์ห้าเป็นสภาวธรรมที่มีอยู่จริงๆ ผู้นั้นจะยึดติดและเห็นผิดต่อขันธ์ห้าว่าเป็นตัวตนเป็นบุคคลเป็นเราเป็นเขา ตรงกันข้ามผู้ที่เห็นขันธ์ห้าหรือกายและจิต ด้วยโลกุตตรปัญญาย่อมเห็นว่ากายและจิตไม่ได้มีทั้งความมีอยู่และความไม่มีอยู่ก็ไม่ใช่ อีกทั้งประจักษ์แจ้งว่ากายและจิตล้วนปราศจาก สภาวะและลักษณะใดๆผู้ใดเห็นขันธ์ห้าเช่นนี้ ผู้นั้นคืออริยบุคคลคนหนึ่งของโลกนะครับ นี่คือข้อที่390ขันธ์ห้าปราศจากสภาวะและลักษณะใดๆนะครับ ขันธ์ห้าปราศจากสภาวะและลักษณะใดๆนะครับจิตผู้ใดเห็นหลงผิดหรือคิดผิด ว่าร่างกายและจิตใจเป็นรูปและนามรูปหรือนามหรือขันธ์ห้าเป็นสภาวธรรมที่มีอยู่จริงๆผู้นั้นก็จะยึดติดและเห็นผิดต่อขันธ์ห้า นะครับว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นคนเป็นเราเป็นเขาตรงกันข้ามผู้ที่เห็นขันธ์ห้าและกายจิตด้วยโลกุตระปัญญา ย่อมเห็นว่ากายและจิตไม่ได้มีทั้งความมีอยู่และความไม่มีอยู่ก็ไม่ใช่อีกทั้งขันธ์ประจักษ์แจ้งว่ากายและจิตล้วนปราศจากสภาวะ และลักษณะใดๆ ผู้ใดเห็นขันธ์ห้าเช่นนี้ผู้นั้นคืออริยบุคคลคนหนึ่งของโลก ต่อไปข้อที่390ข้อที่390นะครับ อย่าไฟฟ้าไล่จับเงาด้วยตัวเองในกระจก อย่าไฟฟ้าไล่จับเงาตัวเองในกระจก ผู้ใด ตระหนักข้อชัดว่า ผู้ใดตระหนักชัดว่า อัตตาหรือตัวตน คือร่างกายและจิตใจที่สมมุติเรียกว่าขันธ์ห้า คือรูปเวทนาสัญญาสังขารนั้น ล้วนว่างจากสภาวะและลักษณะใดๆ ผู้นั้นชื่อว่ามีความเห็นถูก หรือเป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิ ผู้ใดมีความคิดเพ้อเจ้อ เห็นว่ามีสภาวะและลักษณะเป็นตัวตนแท้จริงผู้นั้นไม่ต่างอะไรกับ คน ที่คิดว่าความฝันคือความจริง และผู้นั้นก็เฉกเช่นผู้พยายามไฟฟ้าหาเงาตัวเองในกระจกแม้จะดิ้นรนไฟฟ้าไล่จับเงาเท่าใดก็ฟ้าน้ำเหลว นี่คือข้อที่391นะครับที่ชื่อยาไฟฟ้าไล่จับเงาตัวเองในกระจก ครับ ผู้ใด ตระหนักชัดว่าอัตตาคือตัวตนร่างกายและจิตใจ ที่สมมุติเรียกว่าขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณนั้น ล้วนว่างจากสภาวะลักษณะ ผู้นั้นชื่อว่ามีความเห็นถูก หรือเป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิ ผู้ใดมีความคิดเพ้อเจ้อ เห็นว่าสภาวะและลักษณะเป็นตัวตนแท้จริง ผู้นั้นไม่ต่างอะไรกับคนที่คิดว่าความฝันคือความจริง และผู้นั้นก็เฉกเช่นผู้พยายามไขว่คว้า หาเงาตัวเองในกระจก แม้จะดิ้นรนไขว่คว้าไล่จับเงาสักเท่าใดก็ฟ้าน้ำเหลว ต่อไปข้อที่392ไม่ยึดมั่น ต่อตัวตน คือวิถีพ้นทุกข์ที่ลัดสั้น ไม่ยึดมั่นต่อตัวตน คือวิถีพ้นทุกข์ที่ลัดสั้น ผู้ใดเห็นอย่างถ่องแท้ว่าธรรมชาติที่แท้ของกายและจิต เป็นธรรมชาติที่ปราศจากตัวตนอีกทั้งเห็นว่าไม่มีลักษณะใดเป็นบุคคล รวมทั้งปราศ จากลักษณะแห่งความเป็นสัตว์ ตลอดถึงปราศจากลักษณะความเป็นชีวิต ผู้ใดเห็นเช่นนี้ย่อมเป็นผู้ที่ไม่ยึดมั่น ต่อตัวตนหรือกายและจิตของตน นั่นก็หมายความว่าผู้นั้นก็จะไม่ยึดมั่นว่า กายและจิตของตนเป็นทุกข์ และนี่คือหนทางพ้นทุกข์ที่ลัดสั้นที่สุด นี่คือข้อ ที่392นะครับ ไม่ยึดมั่นต่อตัวตนคือวิธีพ้นทุกข์ที่ลัดสั้น ต่อไปข้อที่393ข้อ393นะครับสิ่งนี้มีอยู่เพราะสิ่งนั้นมีอยู่ สิ่งนี้มีอยู่เพราะสิ่งนั้นมีอยู่นะครับ เพราะคิดปรุงแต่งว่าจิตมีอยู่ จิตจึงปรุงแต่งว่าความรู้สึกนึกคิดมีอยู่ อีกทั้งคิดปรุงแต่งว่าสิ่งทั้งหลายมีอยู่ ดังนั้นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงจึงอุบัติขึ้น จากความคิดปรุงแต่งนี้เอง ก็คิดปรุงแต่งว่า เปรียบเทียบสรรพสิ่ง ว่ามีลักษณะและสภาวะเป็นของคู่ เช่นเมื่อความยาวมีอยู่ความสั้นจึงมีอยู่เพราะความสุขมีอยู่ความทุกข์จึงมีอยู่สรุปว่าเพราะความคิดปรุงแต่งมีอยู่สิ่งทั้งหลายทั้งปวงจึงอุบัติขึ้นและมีอยู่ นี่คือข้อ393นะครับ สิ่งนี้มีอยู่เพราะสิ่งนี้นั้นมีอยู่ตอนที่1นะครับ ต่อไปข้อ394เมื่อสิ่งนี้มีอยู่เพราะสิ่งนั้นมีอยู่ ตอนที่2นะครับ เมื่อจิตคิดนึกถึงอะไรบางอย่างจิตก็สรรสร้างความมีอยู่หรือความไม่มีอยู่ของสิ่งบางอย่าง ขึ้นมา การสร้างสรรสร้างหรือการเกิดขึ้นของความคิดนึกที่อันตรายที่สุด คือความคิดที่ว่ามนุษย์มีสภาวะและมีลักษณะเป็นตัวตน และมนุษย์บนโลกดำรงชีวิตอยู่จริงๆแม้แต่ความคิดที่ว่าไม่มีอะไรสักสิ่งเดียวที่ดำรงอยู่จิตก็สร้างความไม่มีอยู่ของความไม่มีอะไรสักสิ่งเดียวขึ้นมานี่คือความมีอยู่และความไม่มีอยู่แห่งสรรพสิ่งและนี่คือสิ่งที่นี่มีอยู่และสิ่งนั้นมีอยู่ นะครับ นี่คือ หัวข้อที่394สิ่งนี้มีอยู่เพราะสิ่งนั้นมีอยู่นะครับ ต่อไปข้อที่395เมื่อกี้ขอ394นะครับ ต่อไปข้อ395ไม่มีผู้บรรลุธรรมและไม่มีธรรมที่ต้องบรรลุ ตอนที่1นะครับ ผู้ใดยึดในการ ผู้ใด ยึดติดในการปฏิบัติธรรมว่าตนสามารถปฏิบัติธรรม จนหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง กระทั่งกลายเป็นพุทธะองค์หนึ่ง ผู้นั้นก็จะบังเกิดความผิดพลาดอย่างยิ่ง เพราะไม่มีใครที่จะบรรลุธรรมใดและไม่มีธรรมใด ที่ใครต้องบรรลุถึง อีกทั้งไม่มีผู้บรรลุธรรม และไม่มีธรรมใดที่ต้องบรรลุ เช่นเดียวกับการปฏิบัติธรรมเพื่อที่จะตรัสรู้หรือรู้แจ้ง หรือเพื่อหลุดพ้นจากสิ่งร้อยลัดจิต ก็เป็นเพียงคำพูดและภาษาที่สมมุติเรียกขานกันเท่านั้น นี่คือไม่มีผู้บรรลุธรรมและไม่มีธรรมที่ต้องบรรลุ ข้อที่395ต่อไปข้อ396ไม่มีผู้บรรลุธรรมและไม่มีธรรมที่ต้องบรรลุ การปฏิบัติ ตามแนวโลกุตตรธรรม ไม่ใช่การปฏิบัติธรรมเพื่อให้จิตหลุดพ้นจากสิ่งสมมุติ และไม่ใช่ปฏิบัติธรรมเพื่อให้ จิตอยู่เหนือสิ่งสมมุติ รวมทั้งไม่ใช่ปฏิบัติธรรมที่เพื่อการรู้แจ้งเพราะว่าไม่มีใครหลุดพ้นหรือไม่หลุดพ้น หรือไม่มีใครรู้แจ้งหรือตรัสรู้ขอย้ำว่าไม่มีใครบรรลุธรรมและไม่บรรลุธรรมอะไรก็ไม่ใช่สำหรับอริยบุคคลผู้บรรลุธรรมย่อมไม่พูดว่าตน ตรัสรู้ธรรมแล้ว หรือไม่พูดว่าตนบรรลุธรรมแล้วหากแต่ผู้บรรลุจะหุบปากเงียบกริบ นี่คือข้อที่396นะครับ ต่อไปข้อที่397ชื่อว่า จิตก่อนคิดมีสภาวะและลักษณะสุญญตา จิตก่อนคิดของผู้คนทั้งหลายนั้นล้วนมีพุทธภาวะหรือสุญญตาเหมือนกัน นั่นหมายความว่าสภาวะแห่งจิตก่อนคิด คือจิตมีสภาวะเหมือนธรรมชาติแห่งความว่าง ซึ่งสภาวะนี้เรียกว่าความไม่คิดปรุงแต่ง คือแก่นสาระของจิตเดิมแท้และไม่ว่าสภาวะแห่งจิตหรือสภาวะของสิ่งใด ล้วนแต่ไร้ภาวะ คือว่างจากลักษณะและสภาวะใดๆนั่นก็หมายความว่าจิตก่อนคิดไร้ภาวะและลักษณะ เช่นเดียวกับความ ไร้สภาวะและลักษณะแห่งสรรพสิ่งในจักรวาล นี่คือข้อที่397ชื่อว่าจิตก่อนคิดมี ลักษณะ สุญญตา นะครับตอนที่1ต่อไปข้อ398ซึ่งเป็นข้อ สุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้เป็นข้อที่10นะครับหรือข้อที่398ชื่อว่าจิตก่อนคิดมีสภาวะลักษณะสุญญตา ภาวะของจิตก่อนคิดเสมือนความว่างเช่นเดียวกับความว่าง ของสรรพสิ่งในจักรวาล คือว่างจากลักษณะและว่างจากสภาวะใดๆสิ่งที่เรารับรู้ทางประสาทสัมผัสทั้งหก ล้วนเป็นภาพลวงตาหรือเป็น มายา ดังนั้นเคล็ดลับของการพ้นทุกข์ จึงอยู่ที่จิตพ้นจากทุกสภาวะและทุกลักษณะ ที่สำคัญยิ่งก็คือผลแห่งความไม่คิดปรุงแต่งส่งผล ให้จิตพ้นจากภาวะและลักษณะ แห่งความสุขและความทุกข์ หมายถึง ความไม่ยึดติดหรือไม่ยึดมั่นต่อความสุขและความทุกข์เฉพาะอย่างยิ่งจิตไม่คิดปรุงแต่งว่าเราเป็นผู้มีความสุขหรือมีความทุกข์ นี่คือ ข้อ ที่398เป็นข้อสุดท้ายนะครับข้อที่10เอาละครับวันนี้ผมก็ได้ พูดมาได้อ่านให้ฟัง ถึงสาระสำคัญของกงอันหรือโกอานนะครับ ต่อจากครั้งที่แล้ว จำนวน10ข้อ ครับหวังอย่างยิ่งว่าท่านผู้ฟังฟังแล้ว ก็อาจจะกระตุกจิตกระชากใจให้จิตลุกโพลงโพล่ง ด้วยปริศนาธรรมที่ผมได้อ่านมาว่า สภาวะจิตก่อนคิด จิตก่อนคิดมีสภาวะลักษณะสุญญตา นะครับเป็นเช่นไร หรือ การที่บอกว่าไม่มีผู้บรรลุธรรมไม่มีธรรมบรรลุนั่นเป็นเช่นไรนะครับ หรือ สิ่งนี้มีอยู่สิ่งนี้จึงมีอยู่ สิ่งนั้นจึงมีอยู่หมายความว่ายังไงเป็นแบบไหนซึ่งก็ได้กล่าวมาหมดแล้วนะครับตลอดถึง การไม่ยึดมั่นต่อตัวตนคือวิถีพ้นทุกข์ที่รัดสั้น แล้วก็อย่าไฟฟ้าจับเงาในตัวเองนะครับซึ่งเป็นหัวข้อที่ผมได้อ่านมาทั้งหมดนี้นะครับ หากท่านผู้ฟังฟังแล้ว เกิดความสงสัยหรือไม่เข้าใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถาม หรือไปแสดงความคิดเห็น หรือ จะให้ผมอธิบาย ขยายความ เรื่องหนึ่งเรื่องใดตอนหนึ่งตอนใดก็ยินดีนะครับ โปรดติดต่อผมที่หมายเลขโทรศัพท์ 0891260689 นะครับ และ 025133279 และ 029397466 นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ได้พูดมา ได้อ่านมา ครบ10 ข้อแล้วขอยุติไว้เพียงแค่นี้พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ